สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นไฟหลอดตุ้มโซล่าเซลล์รุ่น 1,800W รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ หลอดไฟรุ่นนี้สามารถปรับแสงไฟได้ 3 สีนะครับ มีแสงสีขาว แสง warm และแสงสีส้มไล่ยุงนะครับ หลอดไฟรุ่นนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ใช้แบตลิเธียมฟอสเฟตความจุ 12,000 มิลลิแอมป์นะครับ สว่างนานถึงเช้านะครับ ตัวนี้ 10-12 ชั่วโมง ระบบเปิดปิดเองอัตโนมัติตามแสงที่เราปรับเลยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์โพลีคริสตัลลินกำลัง 6 โวลต์ 10 วัตต์นะครับ สายไฟยาว 5 เมตร กรอบแผงโซลาร์เซลล์เป็นอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงทนทาน โดนแดดโดนฝนไปนานๆไม่กรอบไม่เป็นสนิมนะครับ มีรีโมทควบคุมการทำงานให้ด้วยนะครับ วิธีการใช้งานรีโมทนะครับ ปุ่มสีแดงบนสุด เป็นการปรับแสงไฟและให้หลอดไฟเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ตั้งเวลาการทำงาน 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงก็ได้ 2 ปุ่มด้านล่างเพิ่มลดความสว่างนะครับ และ on off เปิดปิดการทำงานนะครับ รีวิวแสงสว่างอยู่ท้ายคลิปนะครับ ลูกค้าสนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ